สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสิทธิศักดิ์หนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเอาความรู้ดีๆนะครับในส่วนของการพยากรณ์ลายมือ การดูลายมือนะครับ หรือการเก็บสถิติในเรื่องของลายมือเพื่อมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ แล้วก็สรุปนะครับภาพรวม ซึ่งวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ เรื่องของลายมือนะครับ ก็จะเอาในส่วนของเส้นมหาอุดมาให้ทุกท่านดูนะครับ ซึ่งเส้นมหาอุดนะครับ อยู่ใต้บริเวณนะครับ นิ้วนางนะครับ หรือเนินอาทิตย์นะครับ ลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเจดีย์นะครับ เจดีย์คว่ำแล้วก็มี เหมือนด้านปลายขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลักษณะเส้นมหาอุดนะครับ ที่เกิดขึ้น เราก็จะวิเคราะห์นะครับ ตามหลักของหัตถศาสตร์นะครับ ซึ่งลักษณะเส้นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ บางคนก็เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ แล้วแต่นะครับบุคคลนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆกับเจดีย์นะครับ แล้วก็มียอดขึ้นไปลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือลักษณะของเส้นมหาอุดนะครับ เขาบอกว่า ใครที่มีนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีบุญนะครับ มาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ ข้อที่สองก็คือเป็นบุคคลที่สร้างบุญบารมี มาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ สามก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ก็คือไม่ตายนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รอดชีวิตนะครับ หรือใครทำอันตรายเราไม่ได้นะครับ ลักษณะใครมีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขอวาดให้ชัดๆนิดนึงนะครับ ในส่วนของเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นมหาอุดนะครับ ใครมีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นลายเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของลายมือของใครที่มีนะครับ ซึ่งลักษณะก่อนอื่นนะครับ ตามหลักนะครับ ก็จะวาดในส่วนของเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมอง หรือเส้นใจ หรือเส้นจิตใจนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ เหมือนกับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของศาสตร์ของลายมือนะครับ ไม่ยากนะครับ ในส่วนของศาสตร์ลายมือนะครับ ลายมือนะครับ หรือในส่วนของลักษณะหัตถศาสตร์เนี่ยนะครับ มีมาตั้งแต่ สมัยก่อนนะครับ สมัยโบราณนะครับ ซึ่งลักษณะ แรกนะครับ ที่เราจะมาให้ดูก็คือในส่วนของเส้นชีวิต เส้นชีวิตอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ จุดกำเนิดนะครับ ลากผ่านลงมานะครับ จุดกำเนิดก็คือตั้งแต่เราเกิดมานะครับ จนถึงสิ้นสุดนะครับ ตามตำราเขาบอกว่าให้ไว้นะครับที่ เจ็ดสิบ ปีนะครับ ลักษณะของเส้น นะครับ ลายมือ ถ้าสมมติว่าตรงข้อมือแบบนี้นะครับ แสดงว่าท่าน จะมีอายุที่ยืนยาวนะครับ โอกาสที่ท่านจะมีอายุยืนยาวเนี่ย สูงนะครับ แต่ถ้าเส้นใครสั้นนะครับ ก็ชีวิตของท่านก็อาจจะไม่ได้ยืนยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเส้นชีวิต ถ้าดีนะครับ เส้นจะต้องไม่เป็นเกาะนะครับ จะต้องไม่ไม่เป็นคล้ายๆกับโซ่นะครับ ถ้าเป็นเกาะนะครับ อยู่ที่ ลายมือนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตลักษณะกลมๆนะครับ แล้วก็มีเส้นต่อลงมา อันนี้เขาเรียกว่าเกาะ ท่านมีโอกาสที่จะเป็นโรคนะครับ เกี่ยวกับนะครับ ในส่วนของระบบลำไส้นะครับ ระบบของในส่วนของนิ่วนะครับ ระบบ ทางเดินปัสสาวะต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าไม่ดีนะครับ หรือถ้าเส้นขาดนะครับ ตรงบริเวณกลางๆเนี่ย ก็ อายุ สามสิบห้า นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะ ประสบอุบัติเหตุได้ นะครับ ถ้าเส้นไม่มีอะไรกีดขวางนะครับ หรือไม่มีเส้นตัดเนี่ย ก็จะถือว่าดีชีวิตราบรื่นนะครับ เส้นที่สองนะครับ เขาเรียกว่าเส้นสมอง บางคนก็อาจจะสมองสั้นแบบนี้ ถามว่าดีไหมก็คือ ดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของปัญญาหรือสติปัญญาของบุคคลคนนั้นจะจะน้อยนะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นมายาวนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะแสดงว่า ปฏิภาณไหวพริบนะครับ ความเฉลียวฉลาดนี่ดีนะครับ ในส่วนของ ก็คือเรียนหนังสือเก่งนั่นเองนะครับ ลักษณะยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ เส้นสุดท้ายนะครับ เส้นใจหรือเส้นจิตใจอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลากผ่านลงมานะครับลากผ่าน บางคนก็อยู่บริเวณนะครับ เนินเสานะครับ หรือใต้นิ้วกลางเนี่ยก็จะแสดงว่า ในส่วนของบุคคลคนนี้นะครับ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะครับ ชอบใช้ในส่วนของตัวเองเนี่ย เป็นเกณฑ์เป็นหลักในในส่วนของความคิดนะครับ หรือ ชอบบังคับคนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าลักษณะเส้นนะครับวิ่งมา สู่เนินพฤหัสนะครับ อันนี้ให้จำไว้เลยนะครับว่าท่านมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคน นะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงานได้ แต่ว่าเส้นวันนี้นะครับที่จะมาบอกทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าเส้นมหาอุดนะครับ มหามหาอุดกันภัย แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หรือบางตำรานะครับ ก็จะบอกลักษณะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งในส่วนของการพยากรณ์เขาบอกว่านะครับ เป็นบุคคลที่นะครับมีบุญมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ เกิดมาก็มีบุญเลยนะครับ ถ้ามีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ สองก็คือ สร้างบุญมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ เป็นคนที่สะสมบารมีสูงนะครับ ข้อที่สามนะครับ อุบัติเหตุไม่ตายนะครับ เคยมีอุบัติเหตุแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีลักษณะนี้ เหมือนเทพรักษาเทวดาคุ้มครองมีคนช่วยเหลือนะครับ รอดชีวิตตลอดนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับ ใครคิดที่จะทำอันตรายเราไม่ได้นะครับ ใครคิดร้ายกับเราเนี่ยก็จะสนองกับบุคคลคนนั้นนะครับ ซึ่งลายมือลักษณะนี้ก็จะถือว่าเป็นมหาอุดกันภัยนะครับ ซึ่งลายมือนี้ถือว่าดีนะครับ ใครมีนะครับ ลองยกมือท่านขึ้นมาดูนะครับ ลักษณะเส้นก็คือเหมือนเจดีย์นะครับ แล้วก็มียอดนะครับ ตรงใต้นิ้วนางนะครับ หรือเนินอาทิตย์นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าเส้นนี้ก็คือเส้นมหาอุดกันภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรที่จะทำอันตรายเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ